สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ6 โมงเย็นที่เดนมาร์กนะคะทุกคน นี่ปลาแบนทอดนะคะปลาแบนทอด ส้มตำบักหุ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง กับผักกาดเด้อค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะจกไปแล้วค่ำสองค่ำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ แกงไตปลาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันรู้จักปลาแบนบ่ค่ะพี่น้อง ปลาแบน มันแบนเด้อค่ะพี่น้อง แต่แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ กรอบทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ โอ้ย กะจัก อยู่ไสกะ บ่พ้นข้าวเหนียวส้มตำเด้อค่ะพี่น้อง สีสันเป็นจั่งใดคะจี๊ดจ๊าดบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งดูค่ะปลาทอด ยังทอดอยู่อีกโตหนึ่งเด้อค่ะบ่ทันแล้ว ก็สิกินก่อนเด้อค่ะ แกงไตปลาเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ผักกะหล่ำสดๆเด้อค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้องมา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  มาเว้าโดนเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน พี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะ Thank you to everyone. บ๊ายบายค่ะทุกคน แกงไตปลาค่ะ